ถ้าคุณกำลังมองหาโกดังดีไซน์สวยที่มาพร้อมออฟฟิศในตัวใช้งานได้จริง ออกแบบสไตล์โมเดิร์นดูดีทันสมัย คุณมาถูกที่แล้วค่ะ ที่นี่คือ FC Factory 6 ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้เป็นแค่โกดังธรรมดา เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะ อาคารขนาด 320 ตารางเมตร ความสูงถึง 9 เมตร ออกแบบให้โล่งโปร่งสบาย จะใช้ทำธุรกิจอะไรก็ตอบโจทย์ แถมยังสามารถใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้อีกด้วย ประตูโกดังเป็นระบบไฟฟ้า high speed สูงถึง 4 เมตร ขนส่งสะดวก รถใหญ่เข้าออกได้ง่าย ไม่ต้องเสียเวลายกมือเปิดปิดเอง ออฟฟิศภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม มีพื้นที่ใช้สอยในส่วนสำนักงาน 120 ตารางเมตร ฝ้าเพดานสูง 3 เมตร จะใช้ประชุมทีม หรือรับรองลูกค้าก็ดูดีดูโปร มีมุมครัวให้ด้วยนะคะสำหรับเตรียมอาหารหรือเครื่องดื่ม เวลามีลูกค้ามาหา และมีห้องน้ำทั้ง 2 ชั้นเลยค่ะ ห้องน้ำชั้น 2 แบ่งเป็นโซนเปียกและโซนแห้ง มีห้องอาบน้ำในตัวด้วยค่ะ พื้นบันไดและพื้นชั้น 2 ใช้ไม้ SPC ซึ่งทั้งแข็งแรงและสวยงามทำให้ภาพลักษณ์ของธุรกิจของคุณดูดีขึ้นไปอีก ซึ่งทางเราให้ความสำคัญกับการออกแบบมากๆเลย ต้องสวยดูดีและใช้งานได้จริง บริเวณชั้น 2 ออกแบบให้โปร่ง โล่ง ด้วยหน้าต่างอลูมิเนียมบานใหญ่ รับแสงธรรมชาติเต็มที่ ให้บรรยากาศแบบสบายๆ และพื้นที่ชั้น 2 ก็ปรับได้ตามใจเลยนะคะ จะทำเป็นห้องประชุม ห้องทำงาน หรือจะเป็นห้องนอนสำหรับพักอาศัยก็ได้ ใช้งานได้หลากหลายมากๆเลย ส่วนตัวโกดังใช้หลังคาเมทัลชีตพร้อมฉนวนกันความร้อน PU โฟมซึ่งช่วยลดการกระจายความร้อนของตัวหลังคาไปสู่บรรยากาศภายในอาคารได้อีกด้วย พื้นที่โกดังแข็งแรงมากค่ะ พื้นในส่วนโกดังหรือโรงงานรับน้ำหนักได้ถึง 1.5 ตันต่อตารางเมตร และอีกหนึ่งจุดเด่นของทางโครงการเรานะคะ เรายังมีอาคารอีกหลากหลายรูปแบบให้ลูกค้าเลือกชม สามารถติดต่อโครงการ FC Factory เพื่อนัดชมดูตัวอย่างโครงการได้แล้ว ที่ข้อมูลด้านล่างนี้เลย